ก็เนาะทุกคนไม่รู้จะพูดยังไง ฟังพี่สิงห์พูดมันก็ใจหายจริงๆแหละ ด้วยว่า เราก็รู้จักค่ายสิงห์อะทุกคน แล้วรู้จักทั้งค่ายอะประเด็นคือแบบว่า ไม่ว่าจะตั้งแต่คนรถน่ะ ด้วยอานิสงส์ของนุกปายอะเนาะมีอยู่ช่วงปี2ปีแรกอะด้วยอานิสงส์ของนุกปายอะทุกคนสามารถลืมตาอ้าปากได้ แต่ก็ด้วยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแบบ เป็นแบบนี้ นึกออกไหมเป็นแบบนี้ก่อนหน้านี้เอาก่อนหน้านี้ก็อยู่กันได้ คะแนนเตะเขาก็ดังอยู่ในระดับหนึ่งไม่ใช่เหรอแต่พอมีนุกปายดังขึ้นมามีชื่อเสียงขึ้นมาในระดับหนึ่งมันแทนที่มันจะอยู่ได้มันกลับเจ๊งใช้คำว่าเจ๊งได้ไหมไม่ได้ได้แล้วเนาะไม่ได้เจ๊งเขาเปลี่ยนแปลงใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงบุ๋มเกือบแล้ว ไม่ได้เจ๊งนะทุกคนก็เปลี่ยนแปลง แล้วก็ปล่อยให้น้องๆเป็นอิสระ แต่เราก็ไม่ได้ห่วงหรอก เพราะว่านุกไปของเราอะ <laughs> นุกของเราเขาไปได้อยู่แล้ว แต่ทุกคนอะคนที่เขาไอเนี่ยทุกคน นั่นแหละโอ้ยเรื่องค่ายเนี่ยมันไม่อยากก้าวล่วงอะทุกคน มันแบบเนาะทุกคนฟังพี่สิงห์เอาละกัน ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง
ยังอึนอยู่บางอย่างมันก็คิดไม่ออก ต้องใช้เวลาประมาณ ผมนะสำหรับผมนะ คนอื่นไม่รู้ผมว่าผมต้องเป็นปีอ่ะ ผมถึงจะ reset ตัวเองใหม่กลับมาอีกครั้งหนึ่งได้ในการทำงานด้านวงการบันเทิงด้านเพลงอะไรเงี้ย คือตอนนี้มันก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งอยู่แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ เราก็อยากจะพักเหนื่อยอ่ะทุกคนเหนื่อย แล้วก็สิ้นปีนี้ทางค่ายก็ประกาศคืนสัญญาให้ศิลปินทุกคนแล้วนะครับ ก็เราก็จะหมดสัญญากันปีนี้นะครับ น้องๆก็ต้องหาทีมงานเองนะครับ เดินทางเองนะครับ ก็ฝากติดตามน้องๆเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าทางบริษัทอาจจะไม่ได้ไปดูแลแล้วนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงค่อนข้างสูงนะฮะในการดูแลศิลปินนะครับ ก็ต้องลดภาระบริษัทลงนะครับ ตอนนี้ก็ปรับลดจำนวนพนักงานลงหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับ ก็เป็นไปตามโครงสร้างของบริษัทนะครับ แล้วก็รายได้นะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ <coughs> บอสไปทอดผ้าป่ากับน้องปายไหม ไปครับ ไปครับ เรายังไปทุกกิจกรรมทุกงานเหมือนเดิมนะแต่ว่าพนักงานเราก็ลดจำนวนลงนะครับ ทั้งนักดนตรีทั้งคนขับรถทั้งอะไรเพราะว่างานมันน้อยลงแล้วก็มีเฉพาะของน้องนุ๊กกับน้องปายนะทีนี้ผมก็แบกรับภาระ หลายๆอย่างไม่ไหวนะครับทั้งพนักงานขับรถตั้งหลายคนนักดนตรีก็2วงนะครับ ซึ่งมา balance เงินแล้วนะครับรายรับกับรายจ่ายมันสวนทางกันตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับก็พี่สิงห์แบกเยอะมากครับปีนี้เกือบ ค่าใช้จ่ายในบริษัทก็ พูดได้ไหม นะครับเกินเดือนละ5 ล้านนะครับตอนนี้นะครับก็ปีนี้แบกอยู่50 กว่าล้านนะครับทั้งเงินเดือนพนักงานทั้งค่าใช้จ่ายบริษัทนะครับ50 กว่าล้านแต่ว่ารายได้ที่เข้ามามัน ค่อนข้างจะสวนทางกันพอสมควรนะครับ ก็ถือว่า หัวใจล้วนๆนะในการบริหารงานตอนนี้นะฮะที่ผมแบกรับอยู่นะครับ ก็ปีหน้าก็จะเป็นปีหนึ่งที่ จะผ่อนลงนิดนึงนะครับ <coughs> เพื่อให้ เราอยู่กันได้เดินต่อได้นะครับ บอสสิงห์ซอยตันยังดูไลฟ์ได้ไหมได้ครับได้เข้าไปซื้อเลยนะในแอปบ้านสิงห์ค้างไว้6 เดือนนะครับทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะครับโอ้ย ก็ ล่าสุดซอยตันเนาะก็ยังมีคนมาเยอะอยู่นะก็เป็นอานิสงส์มาจากงานวันเกิดน้องนุ๊กด้วยขอบคุณมากนะครับกิจกรรมดีๆจากงานวันเกิดนุ๊กธนดลนะครับ ก็ถ่ายเทพี่ๆ FC มาร่วมงานต่อในซอยตันก็ประมาณ700ท่านนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ แค่มาก็ดีใจแล้วอ่ะเห็นมาก็แสดงว่าเขายังติดตามน้องๆอยู่เขายังแบบ support อยากมาดูมาอะไรให้น้องอยู่นะครับก็ คนมาเยอะวันนั้นก็ดีใจมากซอยตันนะครับตั้งเกือบ1,000 คนเนี่ย ขับรถไปด้วยคุยไปด้วยแล้วกัน สู้ๆพี่สิงห์ขอบคุณครับขอบคุณครับสู้แหละตอนนี้สู้ด้วยหัวใจอย่างเดียว ถึงแม้เงินอาจจะไม่ค่อยมีแล้วก็ตาม เหนื่อยมากนะทุกคนวันนี้ ปีนี้ไม่ใช่วันนี้ เป็นปีที่ผมเหนื่อยมากแต่ว่าพูดอะไรไม่ได้หรอกนะครับมันก็ต้องสู้ต่อนะครับเดินต่อ ทำคนเดียวนะครับตอนนี้ผมไม่มีหุ้นส่วนนะครับผมบริหารจัดการคนเดียวหมดเลยนะครับทุกอย่าง ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยเหมือนกัน <coughs> เดินทางปลอดภัยครับ บอกมาแล้วก็เสียหายเนาะคิดฮอดทุกคนนะครับ ที่เคยร่วมงานกันมาเนาะ พวกคนขับรถพวกนักดนตรีพวกอะไรเงี้ยน้องๆนะครับ ใจหายนะครับ รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ ที่ต้องจากกัน ครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันในคอนใหญ่ๆของค่ายนะครับ ปีหน้านะครับ ปีนี้ก็ต้องแยกย้ายกันไปก่อนนะครับ <coughs> ไม่ใช่ปีนี้สิ้นปีนี้นะครับ สิ้นปีนี้เรายังอยู่กันจนถึงปลายปีนี้นะครับ ทุกคนนะครับ